ถวายความเคารพ
นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยข้าราชการศาล อัยการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน เหล่ากาชาด และประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดเบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ณ หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานี ด้านหลังศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ตำบลจระแม อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ และเพื่อเทิดทูนพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงมีต่อชาวไทยและประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยวันจักรีตรงกับวันที่ หก เมษายนของทุกปี เป็นวันที่ระลึกพระบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ทรงเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นับได้ สองร้อยสี่สิบ ปี พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงทำนุบำรุงให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญรุ่งเรือง เป็นดินแดนอุดมด้วยธัญญาหาร ภักษาหารและมังสาหาร อันเป็นคุณูปการต่อการเลี้ยงพลโลกทั้งการปัจจุบันและการข้างหน้า โดยพระปรีชาสามารถของสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ได้ทรงไว้ซึ่งทศพิธราชธรรมดำรงอยู่ในพระราชจริยาวัตรโดยครบถ้วนสมบูรณ์ และประชาชนมีความร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงปัจจุบันนี้
ภะคะวะโต อะระหะ